กันวรรณพระเวสสันดร กล่าวถึงพระเวสสันดร พระนางมัทรี กัณหาชาลี พากันเดินดงป่าในพนาเถื่อนถ้ำหลายมื้อจึงพักเซา พอแต่มาฮอดนี้ กะน่าอยู่ดูสม สุขาโลมงามงดดังพระอินทร์แป้งปั้น เป็นโนนเนินเขาคัน อัศจรรย์อินทร์แต่งดอกไม้แดงอ่อนด้วนเหลืองแลผ่องขาว ขอคุ้มคอยเป็นสะดอกบัวหลวง เมิดทั้งปวงงามงดเลิศวิไลใจซื่น มายืนเถิงโนนพีมัทรีเอ้ย ให้เยี่ยมพอจังแม่นงามการดอทิวไม้ให้พระอินทร์ การเดินทางนับว่าสิ้น สิพาอยู่อาศัย ไผผู้มาแปลงตูบแต่งให้งามแท้แน่น้อง นั่นแม่นเคหังห้องสองหลังได้ตั้งอยู่ เข้าไปดูอ่านหูเห็นแล้วซื่นพระทัย ในหนังสือบอกไว้ ไผกะสร้างที่มาเห็น ให้บวชเป็นพระฤาษี เครื่องกะมีมวลพร้อม ยอมถวายเอาให้ ผู้ใจใสที่มาจวบแท้ที่จริงแม่นเทพไทยเพิ่นแปลงไว้คู่สู่แนว เนี่ย พระเวสพร้อมมิ่งแก้วก็เลยบวชเป็นฤาษี สัญญามีตกลงกันบ่เกี่ยวพันกำต้อง เนาศาลาคนห้องมัทรีปองอุปถาก หาผลหมากลูกไม้มันอ่อนป้อนถวาย ในตอนนี้นับว่าจบเขตค่ายวรรณพระเวทนิธิตา 57 พระคาถาสิอวยอาวสานไว้ กันต่อไปจังฟังตาน ข้างหน้ามีเพิ่นสิต่อ วรรณพระเวทขอแวลงทอนี้ตีของ หายเนอยู่ โอ้ นั่นเด้อ